สวัสดีครับพบกับผมวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้เป็นแสง ดีออนสำหรับวันเวลากลางคืนประมาณหนึ่งทุ่มครับ วันนี้อากาศเย็นผมก็เอา พระพระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน อันนี้ต้องบอกตามตรงครับว่าผมยังไม่มีความรู้เรื่องพระธาตุนาดูน แต่ว่า ผมรู้สึกว่าจะจับได้มาสามองค์แล้ว ก็มีบางองค์ที่ไม่แน่ใจว่าใครเอามาให้ แต่ว่าเนื้อหาจะออกเขียวๆหน่อย แต่อันนี้ผมได้มาอีกองค์หนึ่งก็ ก็เอาเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน อันนี้อยู่ในกรอบพระร่วงครับ แต่ว่าบังเอิญมันไม่มันไม่มีกระจก มันก็เลยเข้าได้พอดี ก็ เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ก็ เข้าใจว่าพระธาตุนาดูนเนี่ยครับเขาว่าสร้างราวพันสามร้อยปี มีอารยธรรมการสร้าง มีแหล่ง มีวิธีการสร้าง อันนี้ก็อะไรก็ตามถ้ามันเกิน หนึ่งพันสามร้อย ปีไป ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีคนรู้จริงนะครับ เต็มที่เราก็รู้แค่กันแค่ว่าเออที่มาที่ไปกันละกันในในเบื้องต้น ทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีครับ คลิปนี้สำหรับคลิปแรกเป็นพระธาตุนาดูน คลิปที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งครับ เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นาทีกว่าๆสวัสดีครับ